ครับสวัสดีทุกคน ไม่ได้อัดกันนานนี้มาเล่น SF กันดีกว่า จะแหลกบอกว่าแบบนี้ เสียงดังก็ขออภัยฮะ อัดร้านเกม เอาเน่า ว่าน่าจะแหลก frame rate หมดเลย frame rate drop แล้วหนึ่ง
ระเบิดมาลบ
ระเบิดหาที่กำบังระวังระเบิด กำจัดไปหนึ่ง ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วระเบิดระเบิดหาที่กำบัง ศัตรูถูกสังหารไปหนึ่ง ไปหนึ่ง
ศัตรูโจมตี
พวกเราดับไปหนึ่งระวังระเบิด ปะทะศัตรู ระเบิดหาที่กำบังจับไปหนึ่งระเบิดแล้วจับไปหนึ่งไปหนึ่งยัดระเบิดแล้ว ระเบิดศัตรูจบพวกเราดับไปแล้วย้ำพวกเราดับแล้ว
ไปแล้ว
สังหารไปหนึ่ง
ฉันระเบิด
สังหารไปหนึ่ง
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
พวกเราดับไปหนึ่ง โหลดกระสุน
Reload.
ยัดระเบิดแล้วยัดระเบิดแล้ว สังหารไปหนึ่งขว้างระเบิดไปแล้วไปหนึ่งขว้างระเบิดไปแล้ว
พวกเราถูกกำจัดแล้ว ปฏิบัติการล้มเหลว
อะไรนี้ไม่แหลกวะเฮ้ย คุณภาพไม่รู้หรือเปล่า เฮ้ยบ๊ายบาย อ่านอวตารดีกว่า เล่น SF ไปจบก่อนแล้วค่อยไปอ่านอวตารต่อ คือ โอ้ no ปัด เล่นแมท โอ้โห เย็ดแค่ สไลเดอร์ แล้วเสียตังค์ขอไปนะร้านเกม แล้วเสียกูเบาแน่เลย เล่นอะไรกันปะ
ปฏิบัติการสังหารโหลดกระสุน ปะทะศัตรู ผ่านไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ปะทะศัตรู โหลดกระสุน ปะทะศัตรู สังหารไปหนึ่ง ยัดระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้วจัดไปหนึ่ง โหลดกระสุน โหลดกระสุน โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย พวกเราถูกระเบิดหาที่กำบัง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วย
แหลกแหลกแหลก ไม่เล่นเลยครับ
วางระเบิดไปแล้ว ปะทะ โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ระเบิดหาที่ระเบิดหาที่กำบัง ปะทะ จับไปหนึ่ง พวกเราดับไปหนึ่งศัตรู ปะทะศัตรู กระสุนคุ้มกันด้วย โหลดกระสุน โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ไอ้ มาทำไมเอา
กำจัดไปหนึ่ง พวกเราถูกโจมตี ปะทะศัตรู โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย พวกเราดับไปหนึ่ง ปะทะระวังระเบิด สังหารไปหนึ่งระวังระเบิด พวกเราดับไปแล้วยับไปหนึ่งเราดับแล้ว ปะทะศัตรู พวกเราดับไปแล้วยับพวกเราดับแล้ว ระวังระเบิด กำจัดไปหนึ่ง ศัตรูจู่โจมโหลดกระสุน โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย โหลดกระสุนจู่โจม ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร